วันนี้เรามีเคสแก้เนาะ
อืม ใช
แก้แล้วก็มีการดูดไขมัน
่
เอ้ยมีการฉีดไขมันร่วมด้วย
อืม
จะเห็นได้ว่าอันนี้คือคนไข้น่าจะเนื้อน้อยเนาะเพราะว่าแบบ
ใช่ เนื้อน้อยมากแถม
ไม่มีเลยใช่แบบด้านบนเนี่ยคือไม่ไม่มีเนื้อเลยนะคะ
อ่าแถม ใช่
แล้วก็ไม่เหมือนแบบเหมือนเหมือนไม่ได้เสริมเลย
อ่าใช่
ใช่ใช่
อื
แล้วก็คนไข้นี่มีความจมูกสั้นด้วยนะคะ
ม
มีความจมูกสั้นใช่
อ๋อใช
่
ค่ะ จมูกสั้นแล้วก็ปลายเชิดหลังไปด้านหลังมาก
ใช่แล้ว อันนี้ก็คนไข้มีการฉีดไขมันร่วมด้วย ก็รูจมูกไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ใช
ใช่แล้วก็ดูจากดูจากด้านนี้คือรู้เลยว่าคนไข้เนื้อน้อยมาก
่ อื
ใช่มีความเนื้อน้อยมากเนาะแล้วก็รูจมูกกลมมากนะคะกลมแบบกลม่มากๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูหลังจากเสร็จทันทีเนาะเดี๋ยวเราอ่าจะเห็นจะเห็น่ได้ชัดเลยว่ามันถูกยืดขึ้นนะคะแบบแบบโด่ง่ขึ้นจากเดิมนะคะ
ม ใช ค่ะ อ่า นี ใช
เพราะว่าจมูกเดิมของคนไข้เนี่ยแทบไม่มีเลย แล้วก็เชิดหลังไปทางด้านหลังด้วย
อื ม
แต่ว่าตอนนี้นะคะ
ใช
มี่ปลายหยดน้ำออกมาจักน้อยหนึ่งแหละ
ใช
อ๋อคุณหมอต้น่แบบยืดปลายหยดน้ำให้นิดนึงทำให้จมูกดูยาวขึ้น
ใช่ ทีนี้สันจมูกคือรับกับโครงหน้าแล้วนะรับกับหน้าผากแล้ว
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้ก็คือปังแล้ว
ใช
ต่อไปรอ่เติมไขมันอีกทีนึง
อ่า
ฉีดไขมันเพิ่มอีกเดี๋ยวปังกว่าเดิม
ใช่ แล้วเดี๋ยวเจ็ดวันสิบสี่วันเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ
ใช่ใช่ทั้งเติมไขมันแล้วก็เป็นสำหรับใครที่อยากแบบสนใจทั้งเติมไขมันทั้งทั้งทำจมูกเนาะ
อ่า เร็วๆนี้จะมีโปรใช่ไหม
ใช่เร็วนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นในการเหมา
ใช่
เติมไขมันนี่คือเหมาทั้งหน้า ใครที่แบบโอ้
ใช่
ฉีดทีละจุดทีละจุดทีละจุดอะไรเงี้ยแบบแพงจังเลยอะไรอย่างงี้คลินิกเราเหมาค่ะแล้วราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดราคาถูกมากแต่ขออุบราคาไว้ก่อน
อืม ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะแบบทำโปร
อ่า คือรวมกับการเสริมจมูกเลยนะจะเสริมหรือจะแก้คือรวมกับการเติมไขมันเลย
ใช่สำหรับ ใช่ สำหรับสำหรับใครที่แบบอยากแบบเจ็บตัวครั้งเดียวอ่ะเออแบบทั้งทั้ง่เติมไขมันทั้งแบบทำจมูกอะไรเงี้ยพักฟื้นทีเดียวอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช
ก็รอชมโปรโมชั่นจากทางเราก่อนได้เนาะ
ใช่ ติดตามผ่านเพจ Facebook พีเมดได้เลยนะ
ใช่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเคสสวยๆเคสนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเนาะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ